Want to get inside? Okay, sit down there. Okay, are you hungry? Are you hungry now? ฮะ เดี๋ยวรอแม่แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ โอเค Smile ก่อน Smile Smile. Are you happy? นะไหนคุณยายดูอยู่นะ ไหนยิ้มหวานให้คุณยายหน่อยลูก คุณยาย คุณยายอยู่ที่นอร์เวย์นะ หนาวไหมครับ หนาวไหมครับ ยี่ Sleepy เหรอ หนูตื่นแต่เช้าง่วงแล้วใช่ไหมคะลูก โอเค โอเค bye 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 น้องโกกิก่อน bye bye น้องโกกิ น้องโคก น้องโนอา bye bye ครับ โอเค Sleepy ฮะ โอเค นอนก่อนง่วงแล้วใช่ไหมคะลูก โอเค bye bye โอเค